จะเกิดอะไรขึ้นหากเรานั้นอยู่ในโลก Minecraft ที่สามารถแปลงร่างเป็นตัวอะไรได้ กับ Nano OWO 100 วัน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมบัวเทอร์กับคอนเทนต์ 100 วันในโล เอ้ยไม่ใช่ดิ ใน Minecraft เนาะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค เราไปรับชมคลิปกันเลย วันแรกเนาะผมก็ยืนอยู่ตรงที่โง่ๆก็คือผมไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ซึ่งผมเห็นหมู แล้วผมก็อยากจะตบมันมากๆเลย แต่ผมนั้นก็ไปดูตรงที่ว่ามันเป็นสิ่งลอยฟ้าเนาะผมให้แกะดูนะฮะ แกะก็ดูสักพักแล้วก็ไปขุดต้นไม้ต่อ What the fuck แกะขุดต้นไม้ ใช่ฮะ ผมก็เลยไปตบหมูแทนนะ เพราะผมอยากแปลงร่างเป็นหมูเนาะ คือผมเจอหมูแล้วผมก็จะไปต่อยหมูให้ตาย พอผมต่อยหมูเสร็จปุ๊บผมก็ได้ unlock pig morph นะ คือการแปลงร่างเป็นหมูนั่นเอง ซึ่งผมก็แปลงร่างเป็นหมูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะแปลงร่างเป็นหมูนะฮะ แต่มือได้ไปโดนปุ่ม Omelette Arcade จนผมนั้นลากทิ้งเลย โอเค ผมแปลงร่าง เป็นหมูเลยแล้วกัน skill ตัวแรก ตุ่ม ผมเป็นแปลงร่างเป็นหมูแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ มีเลือด5หลอดเอง มีหัวใจ5หัวใจดิเลือด5หลอดบ้านแป๊ะดิ ซึ่งผมเจอม้าหรือลาไม่รู้ ผมก็เลยไปต่อยมันจนตายเนาะ แต่ก็รู้อยู่แล้วนะฮะ ต่อยมันยังไงก็ตามฮะ มันก็ไม่ได้ skill วิ่งเร็วอะไรหรอก ก็คือเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นตัวมันได้นั่นเอง sad เลย นั้นผมก็ตามหานาโนเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่านาโนนั้นไปไหนเนาะ จนผมเห็นชื่อของนาโนเนาะ ก็มันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ผมนั้นไม่เห็นเอง จะไปเลยนะนะ พอผมมาตรงนี้นะ ผมก็เจอชื่อของนาโนเนาะ เป็นชื่ออะไรตรงนู้นเนาะ นั่นแหละ พอผมลงไปแล้ว ผมไม่ได้ดูทางนะฮะ ว่ามันเป็นเหว ไม่เชิงว่าเหวหรอก มันเป็นปากถ้ำที่ยังไง มันสูงอะ่ะ ผมก็เลยตกลงไปเลือดลด จนผมเจอ monster นะผมก็เลยไปเกรียนใส่มันเนาะ โดยการที่ให้พวกมันนั้นต่อยกันเองเนาะ กูเป็นผู้ชมอย่างเดียว เอ้า ซอมบี้ต่อย skeleton ตาย ผมปลดล็อกเฉยเลย แล้วผมก็ไปตี creeper creeper ก็ระเบิด ผมก็ตีซอมบี้ต่อนะฮะ แต่ไอแกะเวนนี่ก็มาเผือก คือมึงอยากได้ skill เหรอ นี่มึงไม่ตายก็ดีเท่าไหนละ นั่นแหละ ผมก็เจอ skeleton เนาะ พอผมได้ skeleton มาแล้วเนาะ ผมก็ทำการแปลงร่างเลยนะฮะ แต่ก็แปลงร่างไม่ได้ โอเค แปลงร่างได้แล้ว ผมก็ทำการแปลงร่างเลยนะฮะ skill แรก skeleton เหยียบไป โอเค ผมได้ skin skeleton แล้วเนาะ พร้อมกับธนูที่จะยิงตอนไหนก็ได้ แต่ผมก็ยิงนาโนตาย จัดไปเลย ผมที่ไม่รู้ว่าได้ธนูแล้วจะทำอะไรต่อนะครับผมก็เลยเดินไปเดินมาแล้วก็ หา monster หรือว่าอะไรนี่แหละ เพราะว่าผมนั้นจะยิงมันเนาะก็จะโชว์ทักษะการยิงธนู แล้วอะ พอผมเจอ skeleton นะผมก็ไม่ทำการ รอช้านะยิงไปตรงหัวเลยนะฮะปักไปที่หัวแล้วผมก็โดนมันกลับโอเคมันตาย บอกแล้วกูมันแม่นธนู โอเคนะผมก็เลยขึ้นไปด้านบนเนาะก็ ขึ้นไปหานาโนเนาะแต่ไม่รู้นาโนหายไปไหน แล้วผมก็ยืน AFK ค้างเพราะว่าไปทำงานนั่นเอง โอเค ผมก็เจอแมงมุมเนาะผมก็ไม่ทำการรอช้านะยิงพลาดนั่นเอง นั่นแมงมุมมึงทางตันและยิงเลยนะ โดนดากมันเอง แมงมุมมานะผมยิงไม่ได้ผมก็เลยต่อยมันแทนนะ โอเค unlock spider mob เฉยเลย โอเคนะฮะซอมบี้ขุดแร่เนาะ แล้วมันขุดยังไงไม่รู้ไปโดนท็อตนั่นเอง มืดเลยฮะ นั่นเรียบร้อย ไอ้นาโนเอ้ยซื้อบือเหลือเกินฮะ ปักท็อตใหม่ ผมนั้นจะเล็งยิงนาโนนะผมก็ยิงนาโนไปนะฮะนาโนมองด้วยความสงสัยใครแม่งยิงกูวะแล้วผมก็ไม่บอกเก็บปากไว้เงียบ ไปหาอะไรทำดีกว่า ผมก็ได้ทำการขึ้นไปดูท้องฟ้านะฮะก็ถือว่าท้องฟ้านั้นเริ่มมืดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โชว์ skill การยิงแกะไปเหมือนเดิมนะฮะ เต็มเต็มหลัง โอเคนะฮะเอา unlock sheep mob เฉยเลย what the fuck โอเคนะผมก็ เดินไปเรื่อยๆนะจน เจอพวกหมูอะไรนะผมก็โชว์ skill การยิงแม่นไปเลยนะหนึ่งดอกไม่โดนฮะว่าว ยิงไปเลย ตาย สวยเก่ง เอา what the fuck อะไรวะ ยิงไปนะโชว์ skill การยิงอีก headshot ครับผม เจอซอมบี้ spawn นะเป็นซอมบี้ถือชุดเกราะผมก็ไม่ใช่ซอมบี้ใส่ชุดเกราะนะ ผมก็เลยทำการยิงไปเลยนะเพราะว่าผมนั้นต้องการชุดเกราะ ยิงมันเลยยิงมัน ยิงมันอีก headshot headshot ไหม headshot นะฮะ บอกแล้วได้ซอมบี้ม็อบเฉยเลย ก็ถือว่าดีแล้วแหละ เอาแล้วผมก็ไปใส่ชุดเกราะเลยนะฮะโอ้โหโคตรตลกเลย ผมเรียกให้นาโนดูแต่นาโนไม่ดูนะไปต่อสู้กับ creeper เฉยเลยฮะ ผมเลยช่วยนะช่วยยิง ผมก็เลยช่วยยิงเนาะแต่ก็ นั่นแหละ เฮ้ยมึงแย่งกูไหมเนี่ย ขอโทษไอ้นาโนหน้าตูดนี่เลยยิงดากแม่งเลย ผมก็เลยแบบว่างๆก็เลยไปหายิงมอนตัวอื่นเนาะจนผมเจอญาติพี่น้องนะครับผมก็เลยทำการจูบปากมันนะทุย ยิงแม่งดิรอเฮียอะไรอะไร นี่แน่หัวเต็มๆหัวเต็มๆหัวเต็มๆฮะ เรียบร้อยมันตายแล้ว ฟาร์มเวลไปงั้นแหละ โอเคนะฮะวันที่2ผมก็ได้แบบ ทำการจะออกไปสูดอากาศด้านบนนะฮะแต่ลืมไปว่ากูนั้นไม่มีหมวกนะฮะกลายเป็นว่าผมนั้นติดเบรนเองนะ แม่งไฟเป็นไรกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย ไอ้แปลงร่าง แปลงร่างเป็น creeper เลย อ่ะ แต่นาโนใจดีก็เลยให้หมวกผมไปเนาะ ผมก็เลยขอบคุณเขานะฮะโดยการใส่หมวกเรียบร้อย เฮ้ยว่าไงญาติพี่น้อง <laughs> มานะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปสำรวจด้านบนนะฮะว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรให้ผมนั้นได้ฆ่าหรือเปล่า ก็ เจอนะเจอแกะผมก็เลยไล่ยิงแกะเลย ยิงที่ตูด เข้ารูตูด อะไรไว้อยู่ตรงพุ่มไม้ ตาย โอเคนะผมก็ได้ทำการเก็บอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วผมก็ได้ยิงตูดแกะอีกนะเอ้ยไม่ใช่ตูดหมูดิตูดแกะบ้านแป้อะไรน่ะยิงเลยฮะ เฮ้เห็นรูตูด นี่แน่ตาย โอเคนะแล้วผมก็เจอซากอะไรไม่รู้เนาะเป็นซาก ดินไม่รู้มาได้ไง ผมเจอแกะนะผมก็เลยยิง แต่พลาดนะฮะ ยิงไม่ตาย จะวิ่งไปไหนเจ้าแกะน้อย โอเคนะผมก็เลยได้แบบ ว่าได้เขาเรียกอะไร โต๊ะ ไอ้น่ะผมได้เขาเรียกว่าอะไร ขนแกะมาเยอะแล้วนะครับผมก็เลยว่าจะสร้าง จะทำ ที่นอนเนาะแต่ว่าผมทำไม่เป็นผมก็เลยให้นาโนเนาะจ้างให้นาโนทำให้เนาะ ก็ ตอนนั้นผมก็หาวิธีสร้างอยู่ผมไม่รู้ว่าไอเนี้ยไอ้บริดน่ะมันได้มาจากไหนผมก็เลย บอกนาโนนาโนก็บอกว่าให้เอาขนแกะมานะ ผมก็เลยเดี๋ยวค่อยให้ ขอยิง ไก่สักพักก่อนตาย ตาย โอเคนะฮะผมก็เลยวิ่งไปหานาโนเนาะซึ่งผมก็ไปเจอ เหล่าพี่น้องลามะ ผมก็เลยจะยิงแต่ขอไปยิงม้าก่อนเพราะ ม้าอาจจะให้ skill วิ่งเร็วก็ได้ เออฆ่าแม่งฆ่าแม่งให้ตาย จะไปไหนไอ้ม้าโง่ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ ผมก็เลยไปยิงลามะต่อนะฮะแต่ลามะแม่งก็เสือกพ่นน้ำลายใส่ผมนะจนผมนั้นหลบแทบไม่ทันเลยนะเพราะว่าแม่งหน้าจอเป็นอะไรไม่รู้เอาตกเฉย skeleton แดกนะ นี่แน่ยิงลามะ What the fuck ตาย นี่แน่ตาย เอ้า นาโนนะผมกำลังจะสังหารเจ้าวิลเลจเจอร์นะแต่นาโนก็หยุดห้ามเอาไว้เพราะนาโนนั้นจะแลกของนั่นเองเอา เขาก็เลย นั่นแหละ หายไปเลยฮะผม ใช้น้ำยาล่องหน โหไอนาโนถ้าแกไม่ห้ามฉันละฉันได้ skill นั่นนานแล้ว โอเคนะผมก็ได้ทำการเดินไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไรเนาะแต่ก็ เดินนั่นแหละ ไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็ ยิงลามาต่อสิไม่ใช่ยิงลาต่อดิ โอเคนะเจอแกะผมก็เลยยิงมาเลยนะโชว์ความแม่นตายครับผม ให้ไปเก็บ skill ไปเก็บเวลต่อดีกว่ากูพูดผิดอยู่ตลอดเลยเป็นนักพากย์ที่ไม่ได้เรื่องเลย พากย์ผิดตลอด เอาตกเฉยจู่ๆผมก็ตกมาที่เหวเนาะ ไม่ลึกหรอก แต่โชคดีนะที่ผมนั้นมีหินเกินไปนะหินเยอะเกิน ก็เลยขึ้นมาเนาะ โอเคพอผมขึ้นมาแล้วผมก็เดินไปเดินมาไม่รู้ว่าจะเดินทำไมเนาะเพราะว่าผมนั้น อยากไปใส่เดี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะจนผมนั้นเกือบจะยิงไอ้นาโนเนาะแต่ไอ้นาโนตกไปผมก็เลยยิงไอ้ลาต่อแทนนะ โอ้ยลงไปทำไมเล่าอยากฆ่านะเว้ย เอา ล่วงเฉย เอา ลิง เอายิงไม่โดนอีกโข โอเคนะฮะผมก็จ้างให้นาโนนั้นน่ะ ทำที่นอนนะแต่เขาก็ ไม่รับขนแกะผมไปเลยอะครับน่ะทิ้งขนแกะให้แล้วเดี๋ยวรอก่อนนะไอ้นาโนหน้าตูด หยิบผิดอีกแล้ว ฮึบ พุบอ่ะโยนให้แล้วไปเก็บ เชี่ยไปเก็บดิที่นอนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิไปเก็บขนแกะสิวะ ไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะยิงมึง นาโนกลัวผมยิงธนูใส่ก็เลยหยิบขนแกะแล้วก็ไปคราฟเตียงให้ผมนั่นเองนะ โอเค อย่าให้ headshot นะเฟ้ย แต่ผมก็ไปหาค่า สิ่งมีชีวิตต่างๆต่อเนาะ โอเคนะฮะ ผมก็ยิงไปมั่วซั่วเนาะก็ยิงไปท้องฟ้าเนาะจะดูว่าเวลามันตกใส่เราแล้วเราจะตายหรือเปล่า แต่ผลที่ได้มานะฮะมันก็คือ ตกไปที่อื่นเฉยเลยว่ะ เวนเอ้ย ก็เลยยิงใหม่นะฮะ มันจะตกมาที่ของเราไหมผมเตรียมตัวแล้วฮะ จะมาไหมวะจะมาไหม ตกไปตรงนั้นอีกแล้ว ไม่เดินหัวกูสักที ผมหงุดหงิดนะฮะผมก็เลยไล่ยิงไก่เล่นเนาะ ตาย พอผมเล่นไปสักพักนะผมก็รู้สึกเบื่อนะแล้วว่าตัดไป วันที่3กันเลยดีกว่า โอเคนะวันที่3ถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะผมก็เลย ได้ทำการนะกินเนื้อตัวเองเฉยเลยนะฮะแล้วก็ขุดเอา สวยนะฮะเกมหลุด โอเคพอผมเข้ามาใหม่นะก็ทุกอย่างนั้นก็เป็นปกติหมดเลยนะฮะ และที่เปลี่ยนไปก็คือจู่ๆนาโนก็กลายเป็นหมูเนาะผมก็เลยวิ่งตามหาว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่าตามหาเหวที่ตัวเองนั้น อยู่อาศัย แต่ก็หาไม่เจอนะฮะ ก็ผมก็เลยยิงไปยิงมานะไม่รู้ว่ายิงหายิงหญ้าหรือไงก็ไม่รู้ผมก็เลยเดินไปเรื่อยๆนะฮะ อ้าวนาโนหาย อ่ะ ผมว่าอยากจะเล่นวิ่งไล่จับกับนาโนนะฮะโดยการที่ผมนั้นจะยิงธนูใส่เขานะเขากลัวตายนะ เย้พลาดอีกแล้ว อย่ายิงฉันเลย เอาตบกูเฉยตายไปดิ เฮ้อ นะฮะ พอนาโนตานะ เขาก็ให้ผมนัด speedrun นะไปตีเขานะแต่ผมนั้นก็ไปกดไอโอมาเลตอีกแล้ว สวยซ้ำสวยซ้อนอีกเอ้า นี่ลากทิ้งเลย นั่นแหละผมก็เลยได้แปลงร่างเป็นมอนตัวอะไรไม่รู้นะเป็นตัว แกะเนาะโอเคผมก็เลยวิ่งตามหาเขานั่นเองแต่ว่าเขานั้นกลับ บอกว่าตัวเองนั้นโคตรเนียนหาไม่เจอผมก็เลยได้ทำการสั่งสรรค์เข้าไปหนึ่งทีนะ จนเขาน่ะ วิ่งหนีสิรอเหี้ยอะไรผมก็เลยวิ่งไล่ตามนะแต่ว่า ก็ นั่นแหละ วิ่งไปก็เท่านั้นน่ะ นั่น ผมบอกให้เขานั้นพาไปหาไอเหวลึกเนาะเป็นคล้ายๆกับ ผมเรียกอะไรไม่รู้อะผมลืม โอเคนะผมก็เลยแปลงร่างเป็น skeleton เนาะแล้วก็ ให้นาโนนั้นน่ะวิ่งตามหาเหวลึกให้ได้ ซึ่งผมก็จะวิ่งไล่มันเนาะ ง่ายๆนะ speedrun วิ่งไล่จับซะมากกว่าแล้วผมกับนาโนก็ได้วิ่งไล่จับเนาะ จน ผมนั้นหาไม่เจอเพราะว่าผมนั้น โดนภูเขาบังเนาะไม่ใช่ว่าโดนภูเขาบังหรอกคือผมนั้นปีนไอ้นั่นไม่ได้ไงผมปีนช้าเกินไป ผมก็ได้เดินตามหาไปมาเนาะนาโนก็ล้อผมว่าหาไม่เจอจริงเหรอ คือมึงไปเร็วกูจะไปหาเจอได้ไงวะ ผมก็ได้ส่องไปส่องมานะจน ผมนั้นเห็นแกะตัวหนึ่งผมก็เลยยิง แต่ก็ไม่ยิงไปยิงหมูแทน ยิงไหม คือผมไม่เจอนาโนจริงๆครับหาอะไรก็ไม่เจอเลยเนาะ หาไปหามาก็ไม่เจอ จนผมเจอชื่อสี แดงๆนะผมก็เลย ว่าจะไปฆ่ามันหน่อยแต่ว่าผมก็ขอกินเนื้อก่อนเพราะกูหิว โอเคพอผมกินเนื้อเสร็จแล้วนะครับ อ้าว เลือดกูหลอดอาหารกู ลดเยอะแล้วเนี่ยนั่นนะฮะผมเจอนาโนนะผมก็เลย วิ่งไปหาดูเขาเนาะแต่ว่า เขาก็หนีผมนั่นเองนะผมไม่น่าหยุดเลยผมน่าจะยิงเขาตั้งแต่ทีแรก เขากลายเป็นร่างไก่เนาะแล้วผมก็จะยิงเขาเนาะแต่ว่า เขานั้น speedrun หนีผมนั่นเองนะผมก็เลยต้องวิ่งไล่ตามเขานะ โถ่เอ้ยเกือบได้ฆ่าแล้ว ผมก็ได้วิ่งตามเขาไปเข้ามาเนาะก็คือเล่นเป็นดรีมเลยเนี่ยเดี๋ยวใส่เพลงดรีมแล้วกัน โอเคนะผมฆ่าบักนาโนเพราะมันทางตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ขออ้อนวอนให้มันนั้น พาผมขึ้นไปทีนะฮะ รอมันโอเคพอผมขึ้นมาทันทีแล้วผมก็ speedrun เลยครับแต่ตอนนี้ผมจะเป็น creeper แล้วนะฮะเพราะว่า ผมจะได้ระเบิดมันนั่นเองโอเคเราไปดูกันเลย ว่าต่อไป เนี่ยเราจะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่า โอเคนะหลังจากที่เรานั้นเปลี่ยนเป็น creeper แล้วต่อไปก็ speedrun ต่อ เสียใจด้วยนะนี่คือวันตายของเจ้าแล้ว โอเคนะผมก็ได้จัดการฆ่าบักนาโนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผม นั้นก็ขึ้นมาไม่ได้หรอกผมก็พยายามที่จะขึ้นเองโดยที่มีบักนาโนนั้นกดดันผมอยู่ ซึ่งผมก็ขุดไปขุดมานะก็เลยต้อง จมน้ำสักพักแต่บักนาโนก็เสือกมานะฮะแล้วก็จัดการช่วยผมโดยการตีผมให้ ขึ้นนะผมก็เลยตีมันกลับมาแต่มันบอกว่ามันจะช่วยผมให้ขึ้นจาก ในน้ำนี้ได้เนาะ ซึ่งผมก็ให้มันตีผมจนผมนั้นขึ้นมาได้เนาะแล้วไงต่อเหรอ ก็ speedrun ต่อไง นี่แน่ เดี๋ยวแปลงร่างก่อน เอ้ยตบกูอีก เดี๋ยว เลือกผิด เอาเป็นตัวอะไรวะ creeper มา speedrun ผมซึ่งกำลังไล่ตามบักนาโนก็มาถึงพีระมิดเนาะซึ่งบักนาโน ก็ยอมแพ้นะคะเพราะว่าถึงทางตันแล้ว ยอมแพ้ซะ น่ะเจ้าไก่แกมัน ยอมแพ้ฉันซะเดี๋ยวนี้เลยผมก็ได้แปลงร่างกลายเป็น skeleton นะพร้อมกับตบมันไปด้วยเนาะ แปลงร่าง เรียบร้อย มาไหมเจ้าซอมบี้หญิง นี่แน่ตายยากเหลือเกินแฮะเลือดเยอะเหลือ อ้าว จู่ๆผมก็บินได้เฉยเลย เฮ้ย ฉันบินได้อมตะและแก ยิงไม่โดนอีก เสร็จกู มึงเสร็จกู เสร็จกู อ้าว ซึ่งไก่นาโนนะจู่ๆก็ได้ ประทานพรกับกลายเป็นพระเจ้าไก่เนาะก็เลยเสกของทุกอย่างให้ผมหมดเลยนะ ซึ่งผมจะยิงเขานะแต่ยิงไม่โดนเพราะนี่คือพระเจ้าไก่เขาได้เสกดัชเสกอะไรมาให้ผมเยอะมากมายเลยพอผมแตะเข้าไปนะความแหลกก็บังเกิดนะ เชียแหลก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 โคตรแหลกเลย ออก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 สิว่าทางออกอยู่ไหน ออกลงทางละ Jesus Christ ภาพสวยจนกูแหลกเลย ดูแหลกเกิน โอเคนะก็ กลายเป็นว่าถึงวันที่100แล้วพวกเราก็เลยทำการจบคลิปเลยนะก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะใครที่ชอบคอนเทนต์100วันแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์เยอะๆนะเย้ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปเป็นแค่นี้นะครับเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะ วันเสาร์นี้จะทำเกี่ยวกับเปิดหน้าเนาะจะรีวิวของหรือว่า ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเปิดหน้านะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย